พี่จิมหนูก็นึกว่าพี่ตายไปแล้วจริงๆซะอีกอะ
อ๋อ เรื่องนั้นเองหรอกนะ ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่รอดแล้วเหมือนกันนะ พอดีว่าเราต้องจำเป็นที่ต้องทำการเก็บข้อมูลเอาไว้เพื่อไม่ให้ฝั่งโน้นรู้ว่าจิมยังไม่ตายนะ ต้องขอโทษที ส่วนคนที่รู้เรื่องนี้ก็มีเพียงแค่เมย์คนเดียวเท่านั้น
พี่เมย์ใจร้าย
โทษทีทำไงได้ก็ถูกสั่งไว้ว่าห้ามไปบอกใครทั้งนั้นน่ะและเราจะเอาไงกันต่อแม่ซาตารุเคลื่อนไหวแล้วใช่ไหม
เท่าที่เราหาข้อมูลมาได้ในตอนนี้ดูเหมือนว่าพลังไรเดอร์ซิสเต็มถูกดึงไปที่บริษัทคิคาริ ตัวการน่าจะเป็นแม่ของซาโตรุ และตอนนี้เรายังหาตัวประธานคิคาริไม่เจออีกด้วย พวกเราก็เลยจะแบ่งออกเป็นสองทีม เป้าหมายแรกก็คือไปทำการหยุดพลังไรเดอร์ซิสเต็มที่ถูกดึงออกไป ส่วนอีกหน่วยหนึ่งก็ไปจัดการจับตัวแม่ซาโตรุเดี๋ยวนี้
และเราจะรู้ได้ไงว่าตัวประกันอยู่ที่ไหนน่ะ
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วง เรามีข้อมูลมาแล้วล่ะ ก่อนหน้านี้เราได้แผนที่มาแล้วนะ เป็นแผนที่ของบริษัทคิคาริ เราเลยจะแบ่งทีมกันออกเป็นสองทีมเพื่อไปจัดการเรื่องนี้นะ จิม มุย แจม พวกเธอไปจัดการปิดพลังงานที่ถูกส่งไปที่บริษัทคิคาริ ส่วนตัวฉันเมและน้ำฝนจะมุ่งหน้าไปที่บริษัทคิคาริเพื่อช่วยตัวประกัน เดี๋ยวก่อนสิครับ ผมขอไปด้วย ผมจะลองไปเจรจากับแม่ผมดูครับ ไม่ว่ายังไง เขาน่าจะยอมฟังผมอยู่ เข้าใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นเอาเข็มขัดนี่ไปก็แล้วกันนะ ถ้าเกิดเธอที่มี ไอ ดี ของ จี โอ อยู่น่าจะมีประโยชน์กว่าฉันนะเอ๊ะ จะดีเหรอครับ เออ เอาไปเถอะนะ ยังไงฉันก็มีมุยกับแจมอยู่นี่
โทษทีนะ แต่ฉันคงจะปล่อยให้พวกนายไปไม่ได้ ในกองกำลังของบริษัทคิคาริขอหยุดพวกเธอไว้แต่ตรงนี้ ชิคชิคชิค
ให้ตายสิต้อนรับกันดีจริงๆเลยนะพวกเนี้ย เข้าใจไหมรอบนี้ต้องสู้กับคนจริงๆแล้วนะ
เข้าใจแล้วค่ะ
นี่หัวหน้ายังแปลงร่างได้อยู่หรือเปล่า เห็นพักนี้บ่นปวดหลังนี่นะ <laughs> สัตว์
ไม่สนใจแล้วขอแปลงร่างก่อนแล้วกันนะ เล่นเปิดก่อนแบบนี้ฉันก็แย่นะสิ
ลุยกันเถอะ ทุกคน
แปลงร่าง
แปลงร่าง แปลงร่าง เห็นชิน
ทุกคน ผมขอสู้ด้วยคนนะครับ แปลงร่าง อย่ามาบ่นปวดหลังทีหลังนะหัวหน้า เออ
หัวใจเต้นรัว รวบรวมความกล้า บินไปขึ้นไป บินขึ้นไปให้พ้นขีดจำกัด พวกเรามุ่งหน้าสู่อนาคต หัวใจเต้นรัวไปสู่จุดหมาย เปลวไฟแห่งความมุ่งมั่นที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ ต่อสู้จนตัวตายฝ่าฟันอุปสรรคมากมายลุกขึ้นยืนแม้จะเจ็บปวด รวมแรงรวมใจ กับเพื่อน